สวัสดีครับ ผมทนาย Ronnarong Kawpech นะครับ วันนี้นะมีประเด็นตัวหนึ่ง ว่างมากเลยคือไม่ได้อัด Socialcam มันนานมากๆ ตั้งแต่ รัฐประหารเมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมา ไม่ได้คุยกันเลยนะ ทาง Socialcam เนี่ย วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับน้องโบที่ไปถ่ายคลิปการมีเพศสัมพันธ์ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง คือผมก็ไม่เข้าใจว่าช่วงนี้สื่อมวลชนมันห้ามเสนอข่าวการเมืองหรืออย่างไรนะ มีแต่ข่าวใต้สะดือลงมาเล่นกันทั้งนั้นเลย ก็ไม่ได้สะเทือนปัญญาหรือว่าสร้างสติปัญญาให้กับสังคมไทยแต่อย่างใดนะ แต่ประเด็นที่ผมสนใจก็คือ น้องโบที่ไปถ่ายคลิปอะไรเนี่ย มีอะไรกับแฟนเขาในโรงพยาบาลทั้งๆที่ติดสายน้ำเกลือเนี่ย ตำรวจกำลังเร่งจะดำเนินคดี คือผมก็งงมากเลยว่า เอ้ย นี่มันคดีอุกฉกรรจ์แบบ ตำรวจต้องลงมาทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยหรือเปล่า คือให้ความสำคัญเหลือเกิน เอาเวลาไปดูคดีอื่นดีกว่าไหม คือคดีนี้ผมเข้าใจว่ามันเป็นการยุยง มันจะบอกว่ายุยงไหมอ่ะ ถ้าสื่อไม่เล่นประเด็นนี้นะ ผมว่าคงไม่มีใครรู้จักน้องโบหรอก ที่ไปเล่นในที่ไปมีอะไรกันในห้องน้ำเนี่ย คุณผู้ชมทราบไหมว่าข้อหาที่โดนเนี่ยข้อหาหนักนะ ข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญาเรื่องเกี่ยวกับการผลิต สื่อลามกอนาจารเพื่อการค้าเนี่ย โทษจำคุกถึง 3 ปีเลยนะ และยังมีพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มาตรา 14 อีก พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการนำเข้าข้อมูลลามกอนาจาร ซึ่งโทษจำคุก 5 ปีเลยนะ น้องโบเนี่ยไปให้ปาก วันนี้เห็นได้ข่าวว่าไปให้ปากคำกับตำรวจไปเข้าพบพนักงานสอบสวนแล้ว ไม่รู้ว่ามีคนแนะนำหรือยังในการเข้าไปพบ เพราะว่าถ้าไปแล้วบอกว่าตัวเองทำค่ะ ใช่ค่ะ มีการเรียกเก็บเงินค่ะ อย่างงู้นอย่างนี้ ติดคุกนะ ถึงจะเป็นการโพสต์รูปตัวเองก็ตาม แต่คำถามก็คือ มันเป็นข้อหาที่ เราควรจะใส่ใจกันมากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะผมก็ยังคิดอยู่เลยว่าการที่เราไปถ่ายคลิปตัวเองมีเพศสัมพันธ์กันในสถานที่ของบุคคลอื่นเนี่ย มันก็ไม่ได้มีกฎหมายไทยห้ามนะ คือกฎหมายไทยเนี่ยไม่ได้ห้ามที่จะถ่ายคลิปพวกนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เอามาใช้เพื่อการค้าเนี่ยเป็นความผิด ทีนี้ถามว่าโรงพยาบาลจะแจ้งดำเนินคดีกับ น้องโบเนี่ย ก็ต้องมาดูว่ามันไม่มีกฎหมายห้าม เมื่อไม่มีกฎหมายห้าม โรงพยาบาลจะมาดำเนินคดีได้ก็น่าจะเป็นคดีทางแพ่งเรื่องของ ละเมิดโรงพยาบาลทำให้ชื่อเสียงเสื่อมเสีย ซึ่งผมก็ยังมองว่า มันก็ไม่น่าจะเสื่อมเสียอะไร คือมันไม่ เนื่องจากมันไม่มีกฎหมายห้ามอ่ะ คือถ้าคุณจะเอาคนเข้าคุกก็ต้องมีกฎหมายห้ามเป็นการเฉพาะเป็นเรื่องๆขึ้นมา จะมาใช้อารมณ์ความรู้สึกว่าไม่เหมาะสมไม่ได้ เอาแล้วนะฮะ วันนี้ก็คุยกันสั้นๆแล้วกัน